โครงการเตรียมความพร้อมเพื่อเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชน ตามพระราชบัญญัติการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในเขตพื้นที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมา ภายใต้แผนงานยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดโดยหลักสูตรนิติศาสตร์บัณฑิต คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ความเป็นมาของโครงการนั้น พบว่าเมื่อพระราชบัญญัติการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทมีผลใช้บังคับแล้ว และเป็นกฎหมายกลางที่รองรับการระงับข้อพิพาทด้วยการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท หลักสูตรนิติศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นนั้น จึงได้ประสานความร่วมมือกับสำนักงานยุติธรรมจังหวัด และกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ กระทรวงยุติธรรมในการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมตามกฎหมายใหม่ เป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นอย่างยิ่งค่ะ โดยเห็นว่าอำเภอเฉลิมพระเกียรติมีการจัดตั้งศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนขึ้น แห่งแรกของจังหวัดนครราชสีมา จึงเลือกพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่เป้าหมาย โดยวัตถุประสงค์ของโครงการนั้นก็เพื่อทำข้อตกลงร่วมกันระหว่างหน่วยงานด้านกฎหมาย เพื่อประสานความร่วมมือทางวิชาการด้านการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท เพื่อสร้างการเรียนรู้และความเข้าใจในกระบวนการแก้ปัญหาข้อพิพาทในชุมชน และเพื่อส่งเสริมพัฒนาระบบยุติธรรมชุมชน ลดความเหลื่อมล้ำด้านความเป็นธรรมทางสังคม กระจายความยุติธรรมไปให้ประชาชนในระดับชุมชน หมู่บ้าน อันจะเป็นการช่วยเหลือประชาชนให้สามารถเข้าถึงความยุติธรรมได้โดยง่าย สะดวกและรวดเร็ว ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้จากการทำโครงการเสร็จสิ้นแล้วนั้น ก็คือทำให้มีเครือข่ายความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัย ชุมชนท้องถิ่น และหน่วยงานของรัฐ รวมทั้งทำให้ประชาชนมีความรู้ ความเข้าใจทางด้านกฎหมายจากการศึกษาเรียนรู้ด้วยตนเองจากระบบออนไลน์ และทำให้ผู้ที่สนใจได้รับการเตรียมความพร้อมผู้มีคุณสมบัติเป็นผู้ไกล่เกลี่ย กิจกรรมของโครงการนี้ประกอบด้วยกิจกรรมหลักๆ สาม กิจกรรมเลยคือ หนึ่ง การทำข้อตกลงร่วมมือ เอ็ม โอ ยู สอง การให้ความรู้เกี่ยวกับการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมด้วยการไกล่เกลี่ย และ สาม การเตรียมความพร้อมผู้มีคุณสมบัติเป็นผู้ไกล่เกลี่ย โดยกลุ่มที่ได้รับประโยชน์นั้นได้แก่ ประชาชนในเขตอำเภอเฉลิมพระเกียรติ นักศึกษาและบุคลากร รวมทั้งประชาชนทั่วไปที่มีความสนใจในการเข้ารับการเรียนรู้ผ่านระบบออนไลน์ค่ะ ซึ่งโครงการนี้สามารถต่อยอดในการพัฒนาชุมชนได้ โดยตำบลอื่นสามารถจัดตั้งศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนในเขตตำบลของตนเอง และประชาชนสามารถเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมด้วยการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท โดยไม่ต้องแจ้งความดำเนินคดีอาญา หรือฟ้องคดีแพ่งต่อศาลเท่านั้น และยังทำให้ผู้ผ่านการอบรมระยะสั้น มีความพร้อมที่จะเป็นผู้ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนได้ด้วยค่ะ โครงการนี้สำเร็จลุล่วงด้วยดีเพราะได้รับการสนับสนุนจากท่านอธิการบดีและท่านคณบดี รวมทั้งได้รับความร่วมมือจากอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ ผู้อำนวยการสำนักงานยุติธรรมจังหวัดนครราชสีมา นายอำเภออำเภอเฉลิมพระเกียรติและปลัดอำเภอ นายกองค์การบริหารส่วนตำบล นายกเทศมนตรี กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชน ประธานศูนย์ยุติธรรมชุมชนตำบลพระพุทธ พนักงานเจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยคือ ความร่วมแรงร่วมใจจากอาจารย์และนักศึกษาในหลักสูตรนิติศาสตร์บัณฑิตทุกคน